ปัญหาแอร์หน้าหนาวนะครับ ก็หลายคนพบเจอปัญหาแอร์หน้าหนาวนะครับใกล้เข้ามาแล้วช่างบอยมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาแอร์หน้าหนาวเป็นยังไงนะครับ ก็มีลูกค้าคนหนึ่งเรียกช่างบอยไปตรวจสอบนะครับ ช่างบอยก็พบว่าปัญหาแอร์หน้าหนาวเนี่ยเกิดจากลูกค้าหลายคนนะครับ ปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของกลิ่นอับนะครับ ช่างบอยเข้าไปตรวจสอบก็พบกลิ่นอับ แล้วก็แอร์เราเป็นอะไรที่ดูดกลิ่นได้ดีมากๆเลยนะครับ แม้แต่กลิ่นในห้องกลิ่นทางท่อน้ำทิ้ง หรือว่ากลิ่นที่เกิดจากตัวแอร์เองนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงวิธีป้องกันแล้วก็กลิ่นมาจากไหนบ้างกลิ่นแรกเลยนะครับ ก็เกิดจากการที่เราติดตั้งแอร์ใหม่นะครับ แต่ว่ากลิ่นเกิดจากแอร์เองนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวในการเปิดแอร์ก็อาจจะเปิดอุณหภูมิที่ไม่สูงมาก ไม่ต่ำมากใช่ไหมครับ เราเปิดไม่ถึง 25 24 บางคนก็หนาวนะครับ บางคนอาจจะเปิดแอร์ 27 ทำให้กลิ่นอับนะครับ เจ้าเชื้อราหรือประสงค์เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือว่าจะจับตัวในอุณหภูมิที่ไม่เย็นนะครับ ก็คือในอุณหภูมิ 27 องศา 28 องศาเนี่ยเจ้าตัวแผงคอยล์เย็นเราทำความเย็นเราเนี่ยครับจะชอบเกิดกลิ่นนะครับ ใครเกิดปัญหานี้ลองเปิดโหมด dry ก็จะพบกลิ่นอับที่หมดไป วิธีแก้ไขก็คือทำการล้างแอร์นะครับ แล้วก็เปิดสัก 25 24 ในช่วงหน้าหนาวนะครับ เปิดให้คอยล์เย็นเย็นไว้ก่อน หรือเลือกเปิดโหมด dry ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดโหมดทำความเย็น ก็จะทำให้ช่วงหน้าหนาวไม่มีปัญหากลิ่นอับนะครับ ก็ฝากแอปแอร์ดีๆไว้ด้วยนะครับแอป Air to Service นะครับไว้หาช่างแอร์ไว้คอยล้างแอร์ให้นะครับ ก็ปัญหาที่ 2 ก็คือปัญหาของ การดูดกลิ่นจากภายในห้องนะครับ หรือว่าดูดกลิ่นทางท่อน้ำทิ้งใช่ไหมครับ หลายคนก็จะทำท่อน้ำทิ้งไว้สำหรับดักกลิ่นนะครับ ถ้าเกิดท่อน้ำทิ้งเราไปลงที่ทิ้งที่ไม่เหมาะสมก็จะดูดกลิ่นที่ว่าไม่พึงประสงค์เข้ามาในห้องนะครับ การจัดวางท่อน้ำทิ้งก็ควรวางในสถานที่ที่ไม่มีกลิ่นอับนะครับ แล้วก็ไม่ควร ทิ้งลงในห้องน้ำนะครับ เพื่อมันจะดูดกลิ่นเข้ามานะครับ อีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่นภายในห้องนะครับ อย่างเช่น ช่างบอยไปเจอเคสหนึ่งจิ้งจกตายในปลั๊กไฟนะครับแอร์ก็จะดูดกลิ่นเข้ามานะครับ ก็อันนี้เป็นกลิ่นภายในห้องนะครับ เพราะว่าแอร์เนี่ยสามารถดูดกลิ่นเข้ามาได้นะครับ กลิ่นอับจากเสื้อผ้าก็ดูดเข้ามาได้ เวลาเราล้างแอร์เสร็จเราก็ลงน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างไฮคลีนไฮสเปคอะไรน้ำยาที่ช่างบอยใช้ ก็จะสามารถกำจัดกลิ่นได้นะครับ ก็หน้าหนาวนี้ก็หวังว่าลูกค้าหลาย ๆ คนก็จะใช้แอร์เครื่องปรับอากาศ แล้วก็ไม่มีปัญหากลิ่นอับนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ